weebass v8 นะครับผมความลื่นสุดยอดนะครับเฮ้ยอีกเรื่องหนึ่งที่ลืมนะครับผมรอกตัวนี้มีกิ๊กเสียงนะครับ นี่ลืมเลยนี่เดี๋ยวใครดู ได้ยินไหมได้ยินไหมทุกคน ได้ยินไหมครับ นี่ แม่งให้กิ๊กเสียงมาด้วยนะครับผมดู เวลาปลาลากนี่คือแบบ ม่วนหูอะท่านผู้ชมม่วนหูผมใช้คำว่าม่วนหูเลยนะ
คำเตือน วิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 12 ปี และอาจมีคำที่ไม่สุภาพ พวกโลกสวยควรได้รับคำแนะนำจากพวกผู้ดีตีนแดง วิดีโอนี้สร้างเพื่อความสนุก คำพูดใดที่ไม่เหมาะสม ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าเกมคนชอบตกปลานะครับผมต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่เรารีวิวแผ่น รองส้อมไปนะครับผม ในส่วน ท้ายคลิปนะครับผมคลิปที่แล้วนะจะเห็นรอกตัวหนึ่งนะครับผมที่ผมเอามา เทสให้ดูนะครับกับแผ่นรองเมาส์นะครับผมก็ ถ้าใครยัง ตังหงิดใจว่ามันคือรอกอะไรนะครับย้อนกลับไปดูได้นะครับวันนี้ก็คือจะมารีวิวนะครับผมรอกตัวนั้นแหละเพราะว่าผมได้มาใหม่นะครับเห็นเขาใช้กันนะครับแล้วก็เป็นรอกที่ค่อนข้างที่จะมาแรงในช่วงนี้นะครับผมก็คือรอก weebass V8 ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู เขาเรียกว่าอะไรสเปคคร่าวๆแล้วก็ไปดูด้านในว่า เป็นยังไงแบบถอดออกมาแล้วก็ให้ดูนะครับผมคลิปที่แล้วผมก็ถอดแหละแต่ว่าก็คือถอดคร่าวๆให้ดูนะครับเดี๋ยวเราจะไปส่อง ด้านในกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็สเปคมันเป็นแบบไหนนะครับโอเคไปดูกันนะครับผมไปดูแบบใกล้ๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมแล้วก็ก่อนอื่นก็เดี๋ยวดูรอบๆกล่องก่อนนะครับ
มาครับ
กล่องเป็นสีดำนะครับผมนี่แล้วก็จะมีสเปคข้างๆบอกนะครับแล้วก็เป็นโลโก้ weebass V8 นะครับผมอันนี้เป็นรอกด้านขวานะครับเดี๋ยวเราไปดูมุมนี้กันก่อนนะครับผม อันนี้จะเป็นความจุสายนะครับผมเขาบอกว่าความจุสายเนี่ย 0.203 น่าจะเป็นมิลนะครับผมไม่รู้ว่าน่าจะเป็นเขาเรียกว่าขนาดของสายนะครับจะสามารถบรรจุสายได้ลงสปูลได้150เมตรนะครับถ้าเป็น 0.235 หรือว่า235เนี่ยสามารถจุ ลงสปูลได้แค่100เมตรนะครับผมอันนี้ก็ ไปลองศึกษาเพิ่มเติมเอาผมไม่รู้นะครับผมครับ และส่วนอันนี้เป็นกำลังเบรกของรอกตัวนี้นะครับผม ไม่ใช่กำลังเบรกรอบนะครับรอบของรอกนะครับ 7.2 นะครับผมนี่ ทับเขาเรียกว่าเครื่องหมายอะไรทับ1อ๋อผมไม่มั่นใจนะครับผมอันนี้ รอบ7นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นลูกปืนเบลลิ่งนะครับผมให้มา4+1เลยนะครับผมนี่4+1ก็เท่ากับ5ใช่ไหมล่ะถ้า4+1เท่ากับ6นี่ก็คือตกคณิตนะครับ อันนี้เป็นกำลังเบรกนะครับผมแผ่นผ้าเบรก เบรกได้7กิโลนะครับผมเขาให้มา7กิโลถ้าเกิน7กิโลก็เป็น8กิโลนะครับ <laughs> นั่นแหละโอเคประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เป็น อันนี้ก็เป็นรายละเอียด ต่างๆที่เขาแจ้งมานะครับผมนี่ความวิเศษของรอกตัวนี้นะครับผมก็เป็นรอกแบบ2ระบบนะครับนี่เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะครับ เฟืองตัวหนอนนะครับทำมุมมา45องศานะครับผมเพื่อที่จะ ลดการสะสมของดินน้ำโคลนนะครับผมหรือว่าอะไรต่างๆก็ ไปอ่านดูนะครับนี่ตรงเนื้อหาตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้นะครับผมเขาก็เขียนมาว่า รับประกันซ่อมฟรีอะไรฟรีนะครับผมนี่นะครับทางบริษัทเขาแจ้งมานะครับผมนี่สามารถซ่อมฟรีอะไรฟรีใช่ไหมวะ อะไรฟรีนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับผมว่าด้านในเป็นอย่างไรนะครับโอเคแกะ ด้านในเขาก็จะให้มาประมาณนี้นะครับผมเปิดมามันก็เป็นประมาณนี้นะครับมีการกระแทกนะครับผมแล้วก็เป็นตัวรอกนะครับ แล้วก็เป็น ไดอะแกรมนะครับไดอะแกรมของรอก นี่กล่องเราก็ทิ้งมันไปเพราะว่าไม่ได้มีอะไรละนี่เรามาดูข้างใน ไดอะแกรมนะครับไดอะแกรม ประมาณนี้นะครับผมใครที่ แจ้งซ่อมแจ้งอะไรหายแจ้งอะไรก็ดูชิ้นส่วน จากด้านบนแล้วก็มาดูตัวเลขเอาว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับแล้วก็ไปแจ้งกับบริษัทเอานะครับผม นี่อันนี้ก็คือวิธีการเคลมนะครับเคลมสินค้านะครับก็รายละเอียดต่างๆก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ แล้วก็วิธีการดูแลรักษาก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ ลงทะเบียนง่ายๆสะดวกรวดเร็วนะครับสแกน QR Code นะครับผม ไปลองสแกนกันเอานะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับก็ผ่านไปกับไดอะแกรมเดี๋ยวเรามาดูตัวรอกกันนะครับตัวรอกนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับตัวรอก แกะออกมานะครับก็จะเป็นป้ายนะครับที่เห็นเลยก็คือป้าย weebass นะครับป้ายห้อยนะครับสินค้าป้ายห้อยนะครับ นี่นะครับเป็นป้ายห้อยนะครับให้ป้ายห้อยมา ห้อยป้ายมานะครับเป็นป้ายของ weebass นะครับผมนี่ อันนี้เป็นสติกเกอร์ด้วยนะครับป้ายนี้เป็นสติกเกอร์ด้วยนะครับ เห็นชัดไหมมันเป็นสติกเกอร์ด้วยนะครับจะเห็นว่ามันจะเป็นขอบสามารถ แกะเอาไปแปะอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่เลยนะครับแต่ผมจะเก็บมันไว้อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ด้าน นอกนะครับผมนี่ จะเขียนว่า weebass v8 นะครับผมเขาบอกว่าปรับได้ถึง 25 ระดับนะครับเพื่อความ เนียนนะครับนุ่ม อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วเขาก็นี่ให้ knob มานะครับผมให้ knob แต่งมานะครับเป็น knob สีดำนะครับแล้วก็ตัวสีของรอกนะครับผมเขาเขียนว่าเป็นสีเงินนะครับสีเงินแต่สายตาผมมองแม่งเป็นสีเทาเข้มนะครับผมก็คงเป็นเงินเทาเข้มอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่ แล้วเขาก็บอกว่าอะไรอีกอ่ะนี่ รอบนะครับแล้วก็รายละเอียดรอกข้างล่างก็คือการจุสายแหละรายละเอียดการจุสายนะครับแล้วก็ด้านล่างก็เป็นโลโก้ ของ weebass นะครับเขียนว่า weebass นะครับผมนี่ เขาบอกว่ารอกตัวนี้เป็นรอก2ระบบนะครับผมเดี๋ยวเราไปแกะดูด้านในนะครับ ระบบแรกก็คงน่าจะเป็น เม็ดหน่วงนะครับเม็ดหน่วงให้เม็ดหน่วงมาถึง10ให้แม่เหล็กมาถึง10เม็ดเลยนะ คือถ้าปรับแบบระดับแบบหนืดก็คือหนืดจัดเลยแบบ โอ้ยมือใหม่ตีสบายเลยอย่างเงี้ยไม่ฟู่แน่นอนนะครับถ้าเป็นแบบว่า มินนี่ก็คือแบบลื่นหัวแตกแล้วผมว่านะครับนี่ แต่เขาก็กลัวว่าเราจะตีฟู่ โอ้ยแรงเกินกลัวว่าเราจะตีฟู่นะครับผมก็คืออีกระบบหนึ่งเขาก็ให้เม็ดลามานะครับนี่เม็ดลา เม็ดลานะครับไม่ใช่เม็ดม้าห้า นะครับวิธีการเปิดเม็ดลาก็คงจะเป็นวิธีการ ใช้นิ้วเขี่ย <laughs> ใช้นิ้วเขี่ยนะครับนี่จะเห็นไอ้สีขาวๆ ตรงนี้ครับเวลาเปิดเราก็แค่ดันออกนี่ถ้าเราเปิด4เม็ดก็คือ4เม็ด นี่มันก็จะหนืดนะครับผมมันก็จะหนืดเลยแต่ว่าแนะนำให้เปิดแค่2เม็ดก็พอนะครับวิธีการเปิดก็เปิดแบบซ้ายกับขวานะครับ เปิดแบบ ฝั่งตรงข้ามนะครับไม่แนะนำให้เปิดคู่แบบนี้นะครับเพราะว่ามันไม่เท่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาแนะนำผมมาเงี้ยผมเรียนมาเงี้ยก็คือเขาให้เปิดตรงข้ามกันนะครับผม แล้วก็จะมีลูกปืนตรงนี้1ลูกแล้วก็ตรงนี้1ลูกนะครับ ภายใน นี้นะครับเราจะยังไม่แกะนะครับผม เรา ไม่กล้าเสี่ยงนะครับเดี๋ยวเราเอาไว้ใช้สักพักหนึ่งแล้วก็ล้างก็ค่อยมาแกะนะครับผม วิธีการ ใส่นะครับก็ง่ายๆนะครับก็เอาสปูนใส่ไปก่อนแล้วก็จะเป็นฝาข้างซ้ายเนาะนะครับผม ก็ให้ใส่ลงไปแบบนี้ให้มันลงดังแกร็บนะครับ นี่ให้มันแนบเนื้อตรงนี้แนบแล้วก็บิดขึ้น เรียบร้อยนะครับ แค่นี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวไปทดสอบความลื่นของลูกปืนเดิมครับ อันนี้ก็คือ ปลดสุดเลยนะผมอ่ะ อันนี้เปิดเม็ดลาไว้สองเม็ดนะตะกี้เนี่ย เมื่อกี้เปิดเม็ดลาไว้2เม็ดนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเปิดเม็ดลาไว้2เม็ดแล้วก็ลองปรับให้มันไปอยู่ที่มิลนะครับ ก็คือหน่วงน้อยสุดนะครับผมนี่ ใช่ป่าวะ ผมพูดถูกไหมมันหน่วงน้อยสุดใช่ไหม พูดให้มันก็ลื่นอยู่นะนี่ดูดิ นี่ เห็นไหมเห็นโลโก้เห็นโลโก้ไอ เห็นไอตัวหนังสือ BC เนี่ยไหมที่ผมจะหมุนให้ดูนะ เฮ้ยมันลื่นอยู่นะทุกท่านผู้ชมดูดิ นี่เปิดเม็ดลาไว้2เม็ดนะแล้วก็เปิดแบบ spool คอน spool เนี่ยเปิดไว้สุดเลย มันก็สุดได้แค่นี้แล้วโอ้เนี่ยคือหลุดแล้วเนี่ยเห็นไหม <laughs> คือหลุดแล้วเฮ้ยเดี๋ยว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  เมื่อกี้ผม มีความรู้สึกแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเฮ้ยถ้ามันเป็นสปริงไว้ทุกคนข้างใน ตรงนี้เป็นสปริงครับ โอ้ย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  นี่เป็นสปริงครับ มีลูกปืนด้วย โอ้ตกใจเหมือนกันนะนี่ทุกคน มีลูกปืนด้วยนะครับ แถมลูกปืนให้ด้วย เอ้ย ไม่ธรรมดานะครับรอกตัวนี้นะครับผม ไม่ธรรมดา อุ้ยอุ้ยหล่นล่วงล่วงล่วงแม่ย้อยแม่ย้อยโอเคโอเคแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมใส่ก่อนเดี๋ยวผมใส่ก่อนนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมใส่ก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อุ้ยใส่ยากด้วยแม่งมีสปริงโอเค เรียบร้อยนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ นี่อ๋อผมหมุนหมุนไปแล้ว ยังไม่ทันได้บอกเลยโอเคเดี๋ยวเราหมุนเลย ลื่นอยู่นะครับ ลื่นอยู่ อ๋อไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดานะครับ นี่ถ้าฟังดีๆจะได้ยินเสียงเม็ดลานะทุกคนมันจะดังแจ๊กแจ๊กแจ๊ก อ๋อไม่ธรรมดานะครับ นี่ความลื่นไม่ธรรมดานะครับทุกคน นี่ดูยังไม่หยุดเลย โอเค เดี๋ยวเราลองไปปิดเม็ดลา เมื่อกี้เราเปิดไว้2ตัวเนี่ยเราไปปิด มันจะน่าจะลื่นลื่นลื่นมากกว่านี้นะครับ เรียบร้อยเรียบร้อย โอเค test ก่อน test ก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันลื่นครับทุกคนมันลื่นเลยแหละ ลื่นหัวแตกแน่เดี๋ยวลอง test ก่อน โอ้โหลื่นกว่าตะกี้อีกครับท่านผู้ชม ลื่นกว่าตะกี้อีก โหลื่นจัดๆครับดู นี่ โอ้โห ดูครับนี่ปิดเม็ดลา คายคอนสปูลแล้วก็ ปรับให้เป็นมิลนะครับลื่นขนาดนี้เลย ดู นี่ นี่ท่านผู้ชมธรรมดาที่ไหนล่ะครับผมรอกตัวนี้ นี่นะครับ ผมซื้อมามันไม่ผิดหวังนะครับผมท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้แล้วนะครับผมอยากได้หรือว่าตัดสินใจอยู่ว่าจะใช้รอกอะไรนะครับรอกเบสตัวไหนนะครับผมก็แนะนำนี่เลยนะครับผมนี่ weebass V8 นะครับ ทรงมันก็คล้ายๆรอกเทพเหมือนกันนะจริงๆนะทรงมันก็คล้ายๆรอกเทพนะทุกคน ราคามันก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมแค่700-800นะครับคุ้ม นะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับผมใครที่อยากให้ผมมารีวิวอะไรนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับผมจะได้มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับแล้วก็เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับผมจะได้มียอดเยอะๆแล้วก็จะได้มีเงินมาซื้อของมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผม คลิปหน้านะครับผม โอ้ยผมยังตอนแรกผมยังไม่ได้เทสนะครับว่ามันลื่นอะไรขนาดนี้นะครับผมก็เลยทำการนี่เลย กดสั่งของไปนะครับผม นี่ เห็นไหมเห็นไหมทุกคนเดี๋ยวผมแกะให้ดู เดี๋ยวผมแกะให้ดูครับ ผมสั่งของไปเอามาอัพรอกตัวนี้เลยนะครับผมนี่ ลูกปืนนะครับผมนี่ลูกปืนเซรามิกนะครับผมเอามาอัพรอก weebass นะครับแต่พอมาเห็นความลื่นของมันแล้วโอ้โหแทบช็อกเลยนะครับ ผมนี่เองแทบช็อกเลยจะคิดอยู่ว่าจะอัพดีไหมนะครับผมแต่ว่าคลิปหน้านะครับ ก็ตัดสินใจนั่นแหละว่า จะมาอัพให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมแล้วก็จะมาบอกวิธีการใส่อะไรเงี้ยเพื่อบางคนชอบแบบลื่นลื่นนะครับผมก็ จะมาอัพให้ดูนะครับอันนี้ติดไว้คลิปหน้านะครับเดี๋ยวรายละเอียดค่อยมาแจ้งคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมกับเจ้ารอก weebass V8 นะครับผมความลื่นสุดยอดนะครับเฮ้ยอีกเรื่องหนึ่งที่ลืมนะครับผมรอกตัวนี้มีกิ๊กเสียงนะครับนี่ลืมเลยนี่เดี๋ยวใครดู ได้ยินไหมได้ยินไหมทุกคน ได้ยินไหมครับนี่ แม่งให้กิ๊กเสียงมาด้วยนะครับผมดู เวลาปลาลากนี่คือแบบ ม่วนหูอะท่านผู้ชมม่วนหูผมใช้คำว่าม่วนหูเลยนะ โอเคนะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมฝากไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องน้าเกมคนชอบตกปลาเยอะๆนะครับผมโอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ